ชีวิตจากธรรมชาติ คืนกลับไปสู่ธรรมชาติ คืนลมหายใจกลับไปสู่ธรรมชาติ คืนธาตุไฟอุณหภูมิความร้อน กลับไปสู่พลังงานในธรรมชาติ คืนน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำลายน้ำดีน้ำเสลดน้ำมันข้น เยื่อในกระดูกเปลวมันน้ำตา ของเหลวทั้งหมด กลับไปสู่ธรรมชาติ คืนเนื้อหนังเอ็นกระดูกตับไตไส้พุง ของแข็งที่เป็นส่วนของธาตุดิน ในที่สุดแม้กระดูกก็กลายเป็นดิน ก็กลับไปสู่ธรรมชาติ เอาอะไรไปไม่ได้ เว้นแต่บุญกุศล คุณความดีที่ได้กระทำสั่งสมไว้ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นไว้แต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟ สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป สี่คนหามก็คือธาตุสี่ที่ประคับประคองทรงร่างกายชีวิตเราไว้ ดินน้ำลมไฟเนี่ยมันหามเราไว้ สี่คนหาม สามคนแห่ก็คือพระไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เป็นความจริงความเป็นไปของชีวิต สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ก็คือดวงจิตของเรา สองคนพาไปก็คือบุญบาป บุญที่เราทำก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ส่วนบาปก็ไปสู่ทุคติ นรกอสุรกาย หรือภพภูมิที่ต่ำ เราจึงต้องสั่งสมบุญกุศล สุโขปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้